ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC และเพื่อนช่างนะครับผม โดยเฉพาะสวัสดีเพื่อนช่างที่เข้ามารับชมช่างมือใหม่นะครับผม ที่ต้องการความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะครับที่อยากจะเป็นนะครับอยากจะซ่อมเหมือน FC แหละครับ ก็อยากจะศึกษานะครับ ไม่มีจำกัดในเรื่องความรู้นะครับผมวันนี้นะครับไม่ได้มา พา เพื่อนช่างหรือว่าทำเกี่ยวกับการซ่อมให้ FC หรือเพื่อนช่างได้ดูนะครับวันนี้จะ มา DIY นะครับ DIY เกี่ยวกับวงจรนะครับ มีวงจรของมีเกี่ยวกับเครื่องเทสเครื่องทดสอบหลอด LED นะครับ LED backlight พวกทีวีครับแล้วก็ตัวเครื่องเช็คเขาเรียกว่าเช็คซีเนอร์ไดโอดนะครับบางทีเราไม่อยากขี้เกียจอ่านค่าเราขี้เกียจเปิด Google หรือบางทีไอตัวซีเนอร์ไดโอดมันมีโค้ดแค่2โค้ดบางทีเราดูยากแต่ใน Google อ่ะมีทุกโค้ดนะถ้าเราพิมพ์เข้าไปดูบางทีเรา คือมันเสียเวลานะครับเสียเวลาหลายอย่าง สำหรับท่านที่อยากจะทำนะครับคนที่ไม่อยากจะทำก็ดูใน Google นะครับดูใน Google ว่าค่าเท่าไหร่เกี่ยวกับซีเนอร์ไดโอดนะครับผม เหมือนกับไอตัวนี้แหละครับเครื่อง test หลอด LED บางทีใน Lazada มีเยอะแยะครับ300 กว่าบาท400แล้วแต่รุ่นนะครับ ช่างกบก็เลย DIY ก็คือสำหรับเรามีนะครับเรามีหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง12 โวลต์6โวลต์24 โวลต์แล้วแต่เราจะเอามาใช้นะครับผมใช้ได้แต่หลักๆช่างกบใช้12 โวลต์นะครับมี12 โวลต์ถ้ามี6 โวลต์ก็ใช้ได้24 โวลต์ก็ใช้ได้นะครับ เอาแบบจะเป็นมีแท็บหรือไม่มีแท็บก็แล้วแต่นะครับผมก็คือหม้อแปลงแหละครับบางรุ่นมีแท็บก็คือมี3เส้นบางรุ่นไม่มีแท็บก็มี2เส้นนะครับผม center tap จะใช้ตัวไหนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในส่วนของวงจรนะครับวงจรเคส พวกนี้อาจจะมีหม้อแปลงก็คือเราเอาสิ่งที่อยู่ใน อุปกรณ์ที่อยู่ในร้านเรานะครับมาทำ DIY นะครับผมส่วนท่านไหนคนไหนช่างเพื่อนช่างที่ซื้อมาแล้วหรือว่าอยากซื้อโอ้จะทำทำไมโอ้มัน ซื้อเอาก็ได้แค่นี้ คือมันใช่ครับแต่ว่าบางทีเรามีพวกหม้อแปลงไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ2ลูกประมาณนี้ใส่ R นิดเดียวแล้วก็ใส่ C ในร้านเรามีอยู่แล้วอะไรนะเรามา DIY ทำจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับผม โอเคในส่วนของวงจร ตัวเช็คซีเนอร์ไดโอดนะครับอาจจะมีหรือไม่มีนะครับแต่ไม่รู้แต่ว่าช่างกบได้มาจาก ตัวนี้ได้มาจาก มันเป็น เว็บเป็น YouTube แหละครับของต่างประเทศนะครับช่างกบติดตามเขา ได้มา เมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยจำไม่ได้นะครับช่างกบก็เลย คัดลอกเอาวงจรมาลองทำดูมันก็โอเคครับถือว่า ดีเยี่ยมนะครับ คือ 100% ช่างกบให้ 90 90 97 นะครับ 97 95 นะครับ ที่ว่ามันตรงค่ามันตรง คาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับก็มีอะไรมั่งนะครับ เอา มีอะไรบ้างนะครับ1นะครับอันดับแรกนะครับอันดับแรก ก็ มี ตัววัดโวลต์นะครับตัววัดโวลต์อย่างเงี้ยใน Lazada มีขายเผื่อท่านไหนมี หรือไม่มีก็สั่งซื้อได้ครับตัวละไม่เกิน100นะครับตัวละ อันนี้ช่างกบซื้อมาประมาณ55 บาทนะครับ55 บาทซื้อมานานแล้วมีหลายตัวนะครับแบบ วัดกระแสได้ก็มีเหมือนที่ช่างกบ DIY ตัว สำหรับ test power amp test อะไรต่างๆที่ปรับกระแสได้นะครับในคลิปคลิปหนึ่งตัวนั้นมันจะวัดโวลต์วัดกระแสได้แต่ตัวนี้วัดได้แค่โวลต์นะครับ วิธีการทำนะครับง่ายๆนะครับแบบหนึ่งไม่ยุ่งยากนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับ มันจะมีต่อบวกกับลบใช่ไหมล่ะต่อบวกกับลบนะครับผมเพื่อที่ เอาพุทจาก ไฟนะครับมันจะมี V บวก V ลบ นะครับ V บวก V ลบวิธีการต่อไม่ยากนะครับสำหรับตัวที่มี2เส้นนะครับใช้2เส้นบางทีมันมี3เส้นก็มีเป็น VT ก็คือสีเหลืองนะครับไม่ต้องไปต่อแค่ V บวกกับ V ลบนะครับ2เส้นนะครับผมไฟเลี้ยงเป็นเหมือนไฟเลี้ยงนะครับมันจะแสดงผลตัวนี้ ทั้งเลี้ยงตัวมันด้วยแล้วก็แสดงผลที่หน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับผม ก็ มี R ที่เราต้องใช้ก็มี R นี่ครับ200 โอห์มนะครับ ก็คือแดงดำน้ำตาลหรือว่า220 โอห์มก็ได้นะครับผม ช่างกบจะทดสอบกับไฟที่ช่างกบ DIY ขึ้นมานะครับเป็น30 โวลต์นะครับ30 โวลต์จ่ายเข้าไปเลยนะครับหรือเพื่อนช่างคนไหนนะครับมีกล่องจานดาวเทียมที่มันเสียแล้วอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ว่าเสียนะครับไอ้บอร์ดจ่ายไฟตัวนี้ใช้ได้นะครับมันใช้ได้นะครับผม มันใช้ได้นะครับเราก็เอามา DIY เราใช้ไฟจุดไหนมั่งเราก็ใช้ไฟมันจะมีไฟ20 โวลต์ใช่ไหม นี่20 15 ground แล้วก็ 3.3 เราก็ใช้20 โวลต์นะครับ20 โวลต์กับ ground นะครับผมต่อเข้าไปเลย ต่อเข้าไปตัวนี้ช่างกบจะไม่ใช้ตัวนี้จะใช้ไอตัว supply ของช่างกบ แล้วก็ต่อ R ตัวนี้เข้ากับฝั่งบวกนะครับแล้วก็ขั้วลบก็ขั้วลบเลยช่างกบจะคีบเลยนะครับคีบ แล้วมา test ทำการ test ทดสอบ ส่วนตัววัดตัวที่จะวัดนะครับตัวนี้นะครับช่างกบใช้ตัวนี้ หรือ ช่างเพื่อนช่างคนไหนที่จะทำเราก็ใช้เป็นแบบมิเตอร์เป็นวัดมิเตอร์ คือฝั่งบวกนะครับเราก็มาต่อตรงนี้เลย ต่อเข้าจุดตรงนี้ตรงๆเลยนะครับไม่ต้องผ่าน R ตัวนี้ต่อเข้าตรงนี้เลยส่วนลบก็เข้าฝั่งลบนะครับเข้าฝั่งลบโอ้ฝั่งเข้าฝั่งลบ บวกช่างกบก็ต่อตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ของช่างกบ30โวลต์นะครับลบก็จะเข้าต่อเข้าตรงนี้นะครับมันจะแสดงไม่ถึง30นะครับประมาณ20กว่านี่ครับเพราะมันผ่าน R ต้านทานไว้อยู่นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านปุ๊บมันก็จะได้ประมาณนี้ ปาบเข้าให้30โวลต์แต่ถ้าผ่านปุ๊บก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อาจจะสวิงนิดนึงนะครับ ช่างกบจะทดสอบกับอะไร นะครับ ทดสอบกับ ตัวไหนดีเอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ยังไม่รู้นะครับว่ามันค่าอะไร ตัวนี้รู้แล้วตัวนี้รู้แล้วนี่ครับตัวของมัน ตัวนี้ 4.7 นะครับ 4.7 โวลต์นี่ครับซีเนอร์ 4.7 โวลต์นะมาดูกัน ฝั่งบวกก็คือฝั่งมีขีดนะครับฝั่งมีขีดอย่างเงี้ยนี่ครับผม ฝั่งมีขีดนี่เห็นไหมมันมีขีดขาวๆเราก็ใส่บวกใส่ตรงไอ้ขั้วนี้เลยนะครับ บวกก็คือบวกลบก็คือลบใส่ตรงขั้วอะไรนะแป๊บนึง นะครับใส่ตรงขั้วอะไรใส่เข้าไปเอา ดับทำไมเนี่ย ทำยังไม่ดีไอ้นี้เป็นสูตรทดสอบอยู่ อ้าวอะไร แอด โอเค นะครับดูนะครับมันได้ประมาณ4โวลต์ไหม ให้ถูกขั้วนะถ้าไม่ถูกขั้วมันจอมันจะดับนะครับปึ๊บนะ ไม่เสียบเลย เสียบยัง นี่ไง4โวลต์เห็นไหมครับมันขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะขึ้นลางๆเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ป้าบเห็นไหม 4.68 โอเคนี่ 4.68 อันนี้ 4.7 ถือว่าโอเคครับคาดเคลื่อนนิดเดียวตัวนี้สิ ตัวนี้ไม่รู้ค่าเท่าไหร่นะครับอย่างสมมติเราไม่รู้เงี้ยครับ เราไม่รู้เราก็เสียบเข้าไปดูเลยนะครับผม อันนี้27 27.5 นะครับ เสียบเข้าไปดูเลยบวกบวกนะครับขีดสีดำตัวนี้มันจะขีดสีดำเราก็ไปใส่ฝั่งบวก ปั๊บ10โวลต์นะครับเอาไว้นานไม่ได้นะครับเนี่ยมันร้อนซีเนอร์มันจะร้อนนิดนึงนะครับ เรารู้เราประมาณไม่อย่าทิ้งไว้นานนะครับ มันจะร้อนเพราะว่า ซีเนอร์มันแค่ไม่กี่โวลต์นะฝั่งนี้เหมือนกันเอามาดู ตัวนี้เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับดึงออกมาไม่รู้เลยจำไม่ได้ โอเคปึ๊บนี่ครับ9โวลต์ 9.9 เราก็ตีไปประมาณ9โวลต์นะครับ9โวลต์ซีเนอร์9โวลต์ โอเคนะครับ ลองตัว สูงๆสิ ประมาณ20กว่า20กว่าถ้าเกิน26โวลต์ไม่ได้นะครับถ้าเกินตามที่ไฟมันจ่ายตัวมิเตอร์ ตัววัดโวลต์นี่ไม่ได้นะครับต้องอย่าให้เกิน ถ้า3เรามาวัด30มันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้24มันจะตรงไหม24โวลต์นะครับตัวนี้ ตัว24โวลต์ เสียบเข้าไปปุ๊บยังไงเห็นไหมครับ 24.3 นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ถือว่าใช้ได้ อันนี้ก็24โวลต์ตรงเราก็ เราอย่าไปสุยจุดนะครับแล้วก็ตรงเป๊ะๆเลยก็ได้ หรือจะคาดเคลื่อนนิดเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ DIY แล้วก็ใส่กล่องสวยๆส่วนตัวจ่ายไฟเราจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับเพื่อ เพื่อนช่างมีนะครับ CD อะไรก็ช่างนะครับที่มัน อยู่ประมาณ20โวลต์ขึ้นน่ะ เราสามารถเอาไปวัด อย่างเราจ่าย20โวลต์ตัวนี้24วัดไม่ได้นะครับ ซีเนอร์24โวลต์มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเกินเนี่ยมันจะไม่แสดงผล เราต้องใส่ประมาณ30โวลต์เหมือนช่างกบแต่ถ้าเอา20โวลต์ตัวนี้ไปวัด ต่ำกว่า20 15 16เนี้ย18 19มันจะวัดได้แต่ถ้า เราอยาก ให้มันวัดซีเนอร์33 30โวลต์หรือ100โวลต์ไปเราก็ต้องจ่ายไฟให้สูงกว่านี้ ค่าตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับค่าตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเพราะมันจะร้อน มันไม่ร้อนเยอะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผม มีอะไรสอบถามได้คอมเมนต์มาได้นะครับวงจรสงสัยตรงไหนนะครับผม ช่างกบจะพามาทำไอ้ ตัว เรียกว่า เครื่องเช็คหลอด backlight นะครับ อาจจะมีอาจารย์หลายท่านทำแล้วนะแล้วก็ตัววัดซีเนอร์ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ช่างกบ เคยดูคลิปหลายคลิปแล้วแต่ว่า ไอ้ตัวนี้ช่างกบได้มาจากYouTube ของเพจฝรั่งนะครับผมเพราะว่าติดตามเขานะครับเขามีหลายอย่างนะครับวัดพวก ตัววัดเป็น MOSFET วัดอะไรอะวัดหลายอย่างนะครับในเพจตรงนี้นะครับเพราะว่าเขามีการทำแล้วก็ทดสอบแล้วเอามาให้เราดูช่างกบก็เลยวาดสิ่งไหนมันสำคัญกับที่เราจะใช้ใน พวกเกี่ยวกับซ่อมพวกนี้ช่างกบก็เลยเอามา อันนี้จะทำนะครับจะทำอยู่แต่เดี๋ยวนี้ทำมาประมาณ4เดือนแล้ว ทำไม่นานแล้วครับ4 เดือน ทำมา ตัวนี้นะครับที่ทำมาเพราะว่าหม้อแปลง100 แอมป์ตัวนี้ไม่ใช่100 แอมป์100 มิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับ อันนี้100 มิลลิแอมป์นะครับ100 มิลลิแอมป์ตัวนี้ของช่างกบมันมีนะครับตั้งไว้มา หลายตัวนะครับประมาณ4ตัวก็เลยเอามาใช้นะครับ100 มิลลิแอมป์12 โวลต์นะครับตัวนี้ จริงๆมัน6 โวลต์ มันจะมี606ตัวนี้ช่างกบก็เลยเอา0ออกเอา center tap ออกแล้วก็เอา6บวก6มันจะเป็น12เนี่ย2เส้นนะครับมี center tap หรือไม่มีก็ได้วงจรมันจะมีอะไรมากมาดูกันนะครับวงจร วัดมันไฟมันจ่ายออกมาประมาณ200กว่าโวลต์นะเดี๋ยวช่างกบจะเสียบวัดให้ดู ครับเสียบวัดให้ดู200กว่าโวลต์230หรือ200ไม่ถึง300นะครับ สามารถวัดพวกจอใหญ่ๆได้อะ ที่ไฟ100กว่าโวลต์อะ100กว่าโวลต์วัดได้นะครับผมแต่ว่า เราจะให้มันสว่างมันจะไม่สว่างเท่าไหร่นะครับวัดได้แต่ไม่สว่างเพราะว่าหม้อแปลงช่างกบมันเล็กนะครับมันต้องอย่างน้อยๆก็ประมาณ300มิลลิแอมป์นะครับ แต่มันมีพอดี มันมีไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับหม้อแปลงก็เลยเอามา DIY แต่ถ้าวัด ประมาณ20หลอดสว่างอยู่นะ20หลอดตัวนี้100มิลลิแอมป์มาวัดกันดู ไฟมันจ่ายเท่าไหร่นะครับ จ่ายออกมา กบทำเป็นสายมิเตอร์นะครับสายมิเตอร์สำหรับ ตัวนี้นะครับ อาจจะไม่สวยนะครับไม่สวยแต่ว่า มีอะไรในร้านนะครับเอามา DIY นะครับผม เสียบป้าบ ผมช่างกบจะทำใหม่อยู่ไอ้ตัวนี้จะทำมีไฟด้วย มีไฟแล้วก็ใช้ตัววัดโวลต์ด้วยวัดโวลต์ที่300โวลต์นะครับมันมีอยู่500โวลต์มีเดี๋ยวมาดู มิเตอร์ อาจจะช็อตคนนะบางทีแต่ว่าเราก็ต้องระวังแต่ว่า ในเรื่องเราวัดเราแตะกันจะไม่มีปัญหานี่ครับ243โวลต์นี่ครับ243โวลต์นะครับผม243โวลต์ นะครับพอเราแตะไม่มีปัญหามันจะตัดนะครับไม่มีแตกแป๊ะแป๊ะแป๊ะ มันจะตัดทันที เดี๋ยวช่างกบจะวัด หลอดให้ดูนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวมาวัด LED 3โวลต์แบบหลอดเล็กๆอ่ะ นะครับตัวนี้ จะวัดให้ดู วัดผิดก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นบวกนะช่างกบทำเป็นแถบนี้ลบ อันนี้ฝั่งบวกยาวๆนี่ฝั่งลบนะครับ จะวัดแบบผิดนะครับไม่ระเบิดนะครับ300 200กว่าโวลต์นะครับนี่ไม่เป็นไรแต่พอวัดกลับปุ๊บนะติดเห็นไหมครับ มันวัดได้นะครับไม่ช็อต มันก็จะขึ้นเลยถ้ามีตัวโวลต์มิเตอร์เดี๋ยว จะดูตัววัดโวลต์มิเตอร์นะครับมันจะขึ้นกี่โวลต์ เดี๋ยว ดูมิเตอร์ไปด้วยนะครับมันจะขึ้นกี่โวลต์ มันจะบอกตามว่าไอ้ตัวนี้มันกี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ นะครับ ขึ้นอย่างนี้นะจับดูก่อน ตามนี้นะ บางทีเราจับอาจจะดูดนะครับอาจจะดูด ไม่เคยจับแล้วครับแต่ว่ามันน่าจะดูด นี่200เห็นไหมครับ245วัดปุ๊บ ติดแล้ว นี่ได้ประมาณ 1.9 โวลต์เห็นไหมครับนี่1นะครับได้เท่าไหร่ โอ้ นี่ครับเดี๋ยว มิเตอร์ไม่ได้วัด อุ้ย จับยากจังเลย มันได้เมื่อกี้ 1.9 โวลต์นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ประมาณ 240 นี่ครับมันจะได้ประมาณ 2 จุดหรือ 1.9 ประมาณนี้ครับผม มันจะได้ตามค่าที่มันแสดง โวลต์ตกค่อมโวลต์ตัวนี้นะครับ โวลต์ที่มันกำหนดมาว่าไอ้ตัวนี้มันต้องการแรงดันเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้แต่ไม่มีระเบิดไม่มีอะไรนะครับนี่แตะได้นะครับผม เดี๋ยววัดตัวนี้นะครับวัดตัวนี้ อันนี้เป็น6โวลต์นะครับวัดผิดก็ไม่มีปัญหานะครับ เป็น6โวลต์วัดดู ไม่ติด ไม่มีปัญหา บางที จับอาจจะช็อตนะครับแต่ไม่เคยจับนะครับ ขาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ติด น่าจะขาด หรือดูดไฟดูด ไม่ติดน่าจะขาดหรือเปล่า น่าจะขาดนะครับ มาดูสิไฟมันมีเปล่าเมื่อกี้ อ๋อนี่ไง246น่าจะขาดนะครับไม่ขึ้น นี่ครับเดี๋ยวตัวใหม่ นี่น่าจะ6โวลต์ทำไมมันขาด เป็นไฟ6โวลต์ครับผม ตัวนี้เดี๋ยวดูตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูวงจร นะครับ ดีมากเลยตัวนี้นั่นไงเห็นไหมติดแล้วครับ ดูนะมันกี่โวลต์กันแน่ ดูที่มันแสดงนะครับแสดงผลนะครับตรงมิเตอร์ดูนะครับ จะแสดงที่6โวลต์ไหม นี่ครับ5โวลต์ 5.21 นะครับถ้ามี มันจะตกคร่อมมันจะกินไฟอยู่ประมาณนี้นะครับผมไม่ถึง6โวลต์ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวงส่วนของวงจรนะครับ ช่างกบจะวาดให้ดู วงจรแป๊บหนึ่งครับกว่านะครับ มันจะมี สมมติว่า หม้อแปลงนะครับรูปนี้นะครับผมเขียนหม้อแปลง เป็นแบบประมาณนี้นะครับ เอาแบบไม่มี center tap ดีกว่าเนาะ แบบธรรมดา ฝั่งนี้ไฟ12โวลต์ นะครับ12โวลต์เราก็ เอาถึงกันฝั่งนี้เป็นไฟ12ฝั่งนี้จะเป็นไฟ220ฝั่งนี้ก็220โวลต์นะครับ ฝั่งนี้ไฟ220ฝั่งนี้ก็ไฟ200ส่วนไฟ12โวลต์มันจะเป็นหม้อ12โวลต์2โวลต์6โวลต์ก็ได้24โวลต์ก็ได้นะครับแล้วแต่เรามีอะไรแล้วก็ใส่ตัวนั้น พอใส่ปุ๊บฝั่งนี้ต่อไฟเข้าไฟบ้านเลยนะครับฝั่งนี้จะออกมาแล้วก็ ออกมาตรงนี้ เราก็ใส่ ไดโอดนะครับไดโอดจะเป็นแบบนี้จะเป็นไดโอด bridge หรือไดโอดอันนี้สมมติเป็นไดโอด bridge นะครับขาประมาณ4ขาใช่ไหมล่ะ มันจะมีสมมติฝั่งนี้บวก ฝั่งนี้ลบฝั่งนี้เป็น AC 2อันนี้ AC นะครับผม ซูมใกล้ๆ AC นะครับ AC จะเข้าขากลาง2ฝั่งนี้ครับ AC แล้วก็ต่อ AC เข้ามานี้นะครับ AC เข้ามาเลย ส่วนฝั่งบวกตัวนี้นะครับ เราก็ต่อผ่าน C filter นะครับสัญลักษณ์มัน ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบแล้วก็ผ่าน R ตัวหนึ่ง R ตัวนี้ R เพื่อต่อไปโหลดอันนี้ เป็นไป R ตัวนี้ประมาณ 10K นะครับ 10K นะครับ 10K ที่ช่างกบทำนะครับ 10K หม้อแปลงตัวนี้ประมาณ100ถึง500มิลลิแอมแล้วกัน AM เอ้ย MA มิลลิแอม MA 500มิลลิแอมนะครับมันจะได้ไม่ลูกใหญ่นะครับแต่ถ้า1แอมก็ได้ครับมันลูกใหญ่มันจะหนักนิดนึง คือ100มิลลิแอมช่างกบวัดความสว่าง ประมาณ20หลอด สว่างอยู่ครับแต่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าวัดประมาณ แถวหนึ่งอะแถวหนึ่งประมาณ6หลอด8หลอดนี้สว่างเหมือนกันนะครับโอเคเอาไว้ test นะครับไม่ใช่ไว้ต่อ อันนี้ 10K นะครับ 10K หรือจะเป็น แล้วแต่ตั้งแต่ 10K 15K นะครับหรือ 20K ได้ครับผม มันจะดับ นะครับ ตรงนี้นะครับต่อออกฝั่งบวก ส่วนกลัวมันเวลาไฟมันสูงเงี้ยเราใส่ R ตรงนี้ก็ได้นะครับ R ตรง C นี่ C ตรงนี้นะครับ R ขนานมาเลย ตรงนี้ประมาณ 200K 220K ก็ได้ 220K เพื่อเวลาเรา เขาเรียกว่า เวลาเราไม่ใช้งานนะครับมันจะ discharge นะครับ discharge C filter ตัวนี้นะลืมบอก C filter ตัวนี้ตั้งแต่ 4.7 ถึง 47 ไมโครฟารัดนะครับ450 โวลต์450 โวลต์4ไม่ใช่ 4.7 นั่นแหละครับ 4.7 ถึง 450 หรือประมาณ 47 ไมโครก็ได้ 47 4.7 ไมโครก็ได้ 3.3 ก็ได้ไม่ต้องใส่ค่าเยอะนะครับถ้าค่าเยอะ C ตรงนี้มันจะเก็บประจุไว้เยอะนะครับเก็บประจุไว้เยอะเหมือนกับหมื่นไมโครมันจะเก็บไว้เยอะมากเลยนะครับเก็บไว้เยอะมากนะครับ ความจุมันจะเก็บไว้เยอะมากมันจะ discharge ช้าแต่ถ้าเราใส่ไอตัว R ตรงคร่อมระหว่างบวกลบค่าประมาณ 200K 200K หรือ 220K คร่อมไว้มันก็จะเร็วนะครับมันก็จะตัวนี้ช่างกบใส่ตัวของช่างกบใส่แค่47 ไมโครนะครับตัวนี้ใส่47 ไมโครหรือเปล่าใช่ครับ47 ไมโคร450 โวลต์นะครับไม่ต้องใส่ค่าสูงนะครับ เราก็คร่อมตัวนี้ช่างกบไม่ได้คร่อมนะครับตัวนี้เพราะว่าค่ามันต่ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ไดโอดถ้าไม่มีซีเนอร์ไดโอดเราก็ใส่ไดโอดนี้ก็ได้ไดโอดจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม สมมติมาอย่างนี้ใช่ไหม เอาใหม่ ตรงนี้นะครับมาอย่างนี้นะครับมาอย่างนี้ มันจะมีตัวนี้อยู่อย่างนี้เรียกว่าที่เป็นขีดนี่นะครับ แล้วก็เอาเป็นแบบนี้ก็ได้ พูดง่ายๆฝั่งนี้ เอา มาจุ่มกัน เอามาจับใส่กันนะครับเดี๋ยว เอางี้ดีกว่านะครับผมเวลามันเยอะแล้ว นะครับเดี๋ยวค่อยถ้าไม่มีจริงๆไดโอดบิดอย่างนี้ มีอยู่แล้วครับพอดีไอ้ที่ว่านมันเวลาก็เยอะด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากนะครับเวลามัน เลยไปเยอะมากนะครับผมแล้วก็ ดึกมากแล้วตอนนี้ก็ ประมาณ 4 ทุ่มกว่าแล้วครับผม โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมช่างกบนะครับผม ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมคงไม่มีอะไรมากนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม